สวัสดีจ้า จากช่อง Maenoi Norway ค่ะ วันนี้เราก็ไปเก็บแครอทอีกแล้วค่ะ ระหว่างทางค่ะ อันนี้อะไรเขา
มันฝรั่ง
มันฝรั่ง อ๋อ นี่มันฝรั่ง โอ้ เขาตัดหญ้า เขาตัดออกใบออกเลย
เก็บง่ายๆ อันนี้
ทางนี้ป่าข้าวโพดค่ะ ข้าวโพดแป้ง ข้าวโพดที่เขาเลี้ยงสัตว์อะค่ะ
อันนี้โรงงานหอมเขา
อันนี้โรงงานหอม โรงงานหอมเขา นี่จ้ะ โรงงานหอม เมื่อก่อนเขาปลูกสตรอเบอรี่อะเนาะ
กับคนงาน
อันนี้ไม่รู้ว่าหัว
โคลบี้
หัวโคโลบี้ใช่ไหม ใช่ อันไหนที่เราทำส้มตำกินนะ
เอาไปทำซุปทำอะไร
เขาเก็บกันแล้ว ปลายนี้ก็เป็นเขาปลูกข้าว ปลูกข้าวแล้วเขาเก็บข้าว เขาเก็บ เขาดูดไปแล้ว ดูด เขาเก็บเกี่ยวแล้ว อันนี้ก็ใช่ค่ะ หัวโคโลบี้ เป็นลังๆ นะคะ อันนี้ก็มากับน้องดาเหมือนเดิม
ว่าง
ดาว่าง
เห็นบ้านพี่ดาเลยเนาะ อยู่ตรงเนี้ย
ฮะ
เห็นบ้านพี่ดา เมื่อวานว่างจากงานโรงงานใช่ไหม
ว่างจากงานโรงงาน เมื่อวานไปทำงานโรงงาน <laughs> วันนี้มาทำงาน มาเป็นชาวเก็บแครอท เป็นคนสวน
ว่างตรงนั้นใส่สวมตรงนี้ ว่างตรงนั้นเสียบตรงนี้
ใช่
หาเงิน อยากได้เงินเขา
ใช่ ดิ้นรนนะคะ หาตังค่ะ
เมียฝรั่งนอร์
เมียฝรั่งนอร์เวย์ค่ะ ก็ไม่ได้สบายหรอกค่ะ
เขาเห็นแต่ตอนเขาไปใช้เงินอยู่เมืองไทยนี่ แต่งตัวสวยยังกับมาดาม บ่รู้หรอกว่าเบื้องหลังการถ่ายทำอยู่นี่ลำบากแค่ไหนเนาะ
เออ ถ่ายทำให้ดูค่ะ ชีวิตจริงค่ะ <laughs> ชีวิตจริง
เขาเห็นแต่ตอนเขาไปใช้เงิน เขาบ่เห็นตอนเขาเฮ็ดงาน
นี่ค่ะ จะถึงแล้ว ที่เดิมนี่แหละค่ะ
ที่เดิม ที่เดิม บ้านน้องจอย บ้านน้องจอย
หลังนี้บ้านเป็นบ้านน้องจอย โอ้ ดู
บ้านคนไทยอะ
บ้านคนไทย น้องจอยคนไทย น้องไข่มุก
อ้าว อยู่บ้านเหรอนะ
อยู่บ้านเขา เขาคง
กะบ่าย
เข้ากะบ่ายแล้วทำงานบ้านพักคนชรา เขาได้งานประจำมาเนาะ เขาก็ดีนั่นแหละ
คิดว่าจะจอดรถไหนวันเนี้ย
มันก็ต้องตรงนู้นเลย ตรง
ในบ้านคนนี้หรือเปล่า
มันก็ไม่เดิน มันคงจะเดินไกลมั้ง ที่เดิมนั่นแหละ หรือกลัวฝนตก
ดูดิ รถเขาอยู่ไหน โอ้
นู่นแหละ เขาก็เก็บกันอยู่นู่นน่ะ นู่น อ๋อ มันฝรั่งดงนี้ก็ยัง
โอ้ย มีแต่โปแลนด์ในบ้านวันเนี้ย
มันฝรั่งดงนี้เขาก็ยังไม่ได้ขุด
คนไทยบ่มาเลยวันเนี้ย
ดูหอมเขาค่ะ หอมป่านี้ก็เหลือเยอะเลยค่ะ
โอ้ย หล่นเต็มเลย เขาว่าเอา
เต็มเลยจ้ะ เต็มเลย ก็ตกเกรดเขาเนาะ ตกเกรดเขา นู่นนะคะ
นั่นน่ะเนาะ
เพื่อนคนงาน เพื่อนคนโปแลนด์นะคะ มีหลายชาติค่ะ
วันนี้มีเวียดนามป้า มีเวียดนาม
มีเวียดนาม มี
แต่ไม่มีไทยแลนด์ ป้าดามาปะ มา
อาจ เดี๋ยวไป อาจจะมา นู่นนะ ใส่หมวก ใส่หมวกขาวๆ นะ คิดว่าใช่
เออ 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 แล้วเราจอดรถไว้ไหนวะ
อ้าว มันไกลเกินเหรอ
บ่ พูดถึงว่าเขาจอดรถกันไว้ไหนเนาะ เราต้องย่างไปหารถเนี่ย บ่กล้าขับเข้าไป รถติดตายห่าเลย
งั้นก็เราก็ต้องจอดแถวๆ นี้แหละนั่นแหละ
ถ้ามีเวลาจะพาป้าเดินไปนี่เดี๋ยววันเนี้ย ขับรถเข้าไปนู่นนะ
เออ ไปดู เดินไปดู เออ ขับรถไปดูเนาะว่ามันข้ามถนนได้ไหม เพราะว่าบ้านแม่น้อยอยู่ตรงข้ามแม่น้ำนี่แหละค่ะ
จอดไว้เนี่ยเนาะ เราต้องเอาไปนู่นละ
จะจอดไว้นี่แหละ เดี๋ยวแม่น้อยจะถ่ายให้ดู ถ้ามี ถ้านั่นน่ะนะ จะถ่ายให้ดูตอนถอนค่ะ
ขี้ย่านมันล่ม